ไอ้ช่วงนี้รายการเรามีแต่ข่าวรถคันเล็กๆจิ๋วๆเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมชอบนี้ดูข่าวมา
อยากได้ไง
สามสี่ วันติดกันวันนี้แถมอีกรุ่นหนึ่ง
อยากได้ไงอันอันนี้นี่แถมรถที่ผมต้องชมครับว่านี่คือหนึ่งรถที่ถือว่าเป็นตลาดนิยมยอดนิยมของตลาดญี่ปุ่น
นะฮะ อันนี้ค่ายญี่ปุ่นเลย
ครับ
Honda NONE รถยนต์ไฟฟ้าทรง Kei Car คันเล็กๆไปดูครับช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับพี่หลามมีสามช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆและถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศฝากกดซับกดติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับเอาไปดูกันต่อ
อ่ะมาดูครับหลายๆคนทราบดีว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีรถกลุ่ม segment หนึ่งที่เราเรียกว่ารถ Kei Car
รถที่จอดหน้าบ้านได้
คล้ายๆคล้ายๆบ้านเราที่บอกว่ามีสนับสนุนรัฐบาลสนับสนุนกับรถอีโคคาร์
ใช่
แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเล็กกว่าอีโคคาร์เราอีกแต่เป็นรถแต่เป็นรถที่เรียกว่า
ญี่ปุ่น ฮะ
เหมาะสมกับประเทศที่มีพื้นที่จำกัด
อ่า
เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่ใช้พื้นที่คุ้มค่ามาก
เขาคนคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่บ้านเขาจะหลังเล็กๆใช่ไหมเขาก็จะเว้าชั้นล่างเนี่ยให้เป็นทางเข้าแคบๆแล้วก็เหมือนมีแบบใต้ถุนหน่อยนึง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เอาไอ้รถคันเล็กๆอย่างเงี้ยเสียบเข้าไป
อ่า
ให้มันจอดหน้าบ้านได้
เพราะว่าเพราะว่าด้วยขนาดของตัวรถครับถ้าเราดูกลุ่ม Kei Car ทั้งหมดนะผู้ชมลองดูเขาเรียกว่าระยะล้อถึงหน้ากับล้อถึงท้ายเนี่ย overhang หน้าหลังเนี่ยจะสั้นมาก
ครับ
เป็นการใช้รถพัฒนารถที่ให้มีฐานล้อยาวแต่ overhang หน้าหลังเนี่ยจะสั้นเพื่อให้เก็บพื้นที่ได้กระทัดรัด
สั้น จอดได้สุดๆ
รถ รถก็จะมีความกว้างของรถไม่มากเพราะว่าสามารถวิ่งถ้าผมจำไม่ผิดตัวเลขความว่าอยู่ประมาณแถวๆพันเอ่อแถวพันหกร้อยมิลลิเมตร
อืม
ซึ่งทำให้รถเนี่ยสามารถเข้าใช้งานบนถนนแคบๆได้สะดวก
ใช่
รถกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ครับคล้ายหมดคือจะเป็นรถทรงเล็กน่ารักสั้นแต่จะสูง สูงเพื่ออะไรเพื่อให้มีความโปร่งของห้องโดยสารที่มาก
อ่า เพื่อบรรจุได้
อ่าฮะในตลาดญี่ปุ่นมีรถหลายๆยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ Honda คันนี้หรือจะเป็น Toyota เองก็มี Daihatsu ก็มี
อย่าง Honda ตระกูล N เนี่ยให้ขึ้นต้นด้วยตัว N ก็มีเยอะ
ใช่ครับอย่าง Honda ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยตระกูล N เนี่ยเป็นตระกูลรถที่ถือว่าคนไทยผมว่าคนไทยที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นน่ะน่าจะคุ้นเคยโดยเฉพาะคนที่ชอบเช่ารถขับอย่างผม
อืม อืม
อย่างผมเนี่ยไปเช่ารถขับเนี่ยผมจะเช่าเจ้า N-Box ก็เป็นซีรีส์ N เหมือนกัน
ก็เป็นทรงกล่องๆเลย
อาทรงงแต่ประตูจะเป็นสไลด์คือมันจะต่างในรูปทรงนิดนึงประตูเปิดธรรมดาสวิงอย่างเจ้า
อืม
เอ็น วัน ที่ผมก็เลยพาดูเนี่ยเป็นรูปทรงเลยแบบที่เป็นรถฮัชแบ็กที่เป็นประตูเปิดปกติไม่ใช่ประตูสไลด์
อืม ใช่ สี่ประตู
อ่าสี่ประตูแต่
ห้าประตู
ครั้งนี้เนี่ยเข้ามาพร้อมความพิเศษคือเป็น N
ไฟฟ้า
เป็น N ที่เป็นไฟฟ้าต้องบอกอย่างนี้ก็เลยมีต่อยอดจาก
อืม
เอ็น วัน อี เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าซึ่งสามารถวิ่งได้ไกลถึงสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร
เฮ้ยดีนะใส่แบตมาเยอะอยู่นะ
อืม ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็
อ่ะมาดูรายละเอียดครับว่าเจ้าเจ้า เอ็น วัน เนี่ย E เนี่ย
มอเตอร์ก็หกสิบสามแรงม้า
ครับ
นะฮะ ก็ถือว่าดีเลย
ถือว่าคุณถามเลยว่าถือว่าดีนะพี่ เพราะว่าสามารถยังสามารถใช้แชร์เทคโนโลยีที่เป็นฟีเจอร์ที่กำลังฮิตในญี่ปุ่นก็คือ Vehicle to Home หรือ
อืม
วี ทูเอช
อืมอืม
คือสามารถจ่ายไฟกลับมาบ้าน เพราะญี่ปุ่นเองเป็นประเทศที่เราทราบดีว่าเขาเนี่ยชอบเผชิญกับภัยธรรมชาติ
ครับ
มาก ซึ่งรถกลุ่มนี้จะกลับมามีประโยชน์ในยามที่เกิดภัยธรรมชาติที่ไม่คาดฝันขึ้น
ใช่ มีเหตุการณ์แผ่นดินวงแผ่นดินไหวหรือสายไฟฟ้าขาดอะไรเงี้ยรถพวกนี้ก็จะสามารถจ่ายไฟเข้าบ้าน
ครับ ครับ ใช่ครับ
ให้อยู่อาศัยกันไปต่อได้
อ่าฮะ
นะฮะรุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวเลยนะครับ จะเปิดจองในสิ้นเดือนนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
อืมฮึ
นะฮะแล้วก็ไปเปิดตัวนู่นใน Mobility Show
ใช่ ผมว่าน่าเดี๋ยวเดือนตุลาเนี่ยครับสำหรับใครที่กำลังมี
นะฮะ
plan จะแวะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปดูได้ที่งานโตเกียวโมบิลิตี้โชว์ที่
ครับ ไปดูได้ ฮะซึ่งรายการเราไม่ได้ไปนะฮะไม่ไม่มีงบไป
เดี๋ยวส่งใจไปครับไปโอไดบะ
ฮะ เอ้ยแต่เราก็ทำข่าวได้เดี๋ยวเขาเปิดตัวอะไรกันเราก็อ่านในเว็บแล้วเราก็มาเล่าฟังได้
นะฮะ ทันทีครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
เราไม่ต้องไปด้วยประหยัดตังค์
<laughs>
<laughs> นะฮะอ่ะนะรอดูครับว่าเดี๋ยว
ครับ
NONE เนี่ยจะฮือฮาแค่ไหนในงานโตเกียว
ครับ
Mobility นะครับ
ครับ
ครับผม